สามคนอลเวง
เรื่องความรักของเซลส์แมน
กรุณารับมันไว้ด้วยเถอะครับ
ไม่ค่ะ ดิฉันไม่ต้องการ
ได้โปรดเถอะครับ ผมขอรับประกันด้วยเกียรติของผมเอง คุณก็รู้นี่ครับ ว่าผมจริงจัง จริงใจ แล้วก็ซื่อตรงขนาดไหน
ฉันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เราต่างก็รู้จักกันไม่มากพอ
คุณลองดูประกายเพชรที่ล้อเล่นกับแสงไฟไปมานี่สิครับ มันช่างสุขสว่างเหลือเกิน แสดงให้เห็นถึงความใสบริสุทธิ์ มั่นคง แข็งแกร่ง คุณเป็นผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นที่คู่ควรกับสิ่งสิ่งนี้
ถึงยังไงดิฉันก็รับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะค่าของมันสูงเกินไปสำหรับฉัน ฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ
ทำไมล่ะครับ มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน หรือว่ามันไม่ดีพอ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ดิฉันยังไม่พร้อม
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ คุณถึงจะพร้อม
ดิฉันก็ให้คำตอบที่แน่นอนไม่ได้หรอกค่ะ ไม่อยากให้คุณหวังมากเกินไป
หรือว่านี่เป็นคำปฏิเสธทางอ้อม
จะว่าอย่างนั้นก็คงใช่
คุณรู้ไหม นี่เป็นความเป็นความตายของผมทีเดียวนะครับ ผมขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย กรุณารับมันไว้ด้วย
ฉันก็ขอตอบเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกันว่าไม่ อย่าตื้อต่อไปเลยค่ะ เอาล่ะ ออกไปได้ละ
คุณใจแข็งจริงๆ
แน่นอนค่ะ และดิฉันก็เบื่อที่จะต้องมาฟังเรื่องซ้ำๆซากๆที่คุณพูดอยู่เนี่ย คุณออกไปได้ละ
แต่ว่าแต่
ไม่มีแต่ค่ะ คุณกลับไปได้แล้วดิฉันขอร้อง
ให้โอกาสผมเป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะ
ไม่ค่ะ
เอางี้ตกลงผมลดให้คุณ 10% ถูกยังไม่น่าเชื่อแล้วนะ อ่ะผมให้คุณจ่ายเป็นงวด3 งวดเลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วย นึกว่าช่วยๆกันหน่อยเถอะโถผมมีลูกมีเมียต้องเลี้ยงแม่ก็พิการบ้างต้องผ่อน นี่ก็ลดให้ต้องเยอะแล้วนะหรือถ้าไม่เอาที่นี่ผมก็มี มานะเนี่ยพุทธมณฑลลำลูกกาปานกแขวก
สามคนอลเวง